มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา
ชมรมศิษย์หลวงพ่อเชยวัดกระเฉดจังหวัดระยอง เปิดจองขุนแผน พรายกุมาร พิมพ์เล็ก เพียงพริบตา เก้าสิบเก้า องค์ ประชาชนผู้ศรัทธาหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดจังหวัดระยอง หนึ่งในเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดระยอง นำฤกษ์กดพิมพ์ขุนแผนพรายกุมารให้กับศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธาเมื่อเช้าตรู่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดกระเฉด มีประชาชนให้ความสนใจทั้งในพื้นที่จังหวัดระยองและใกล้เคียง โดยต่อคิวเพื่อรอรับใบจองขุนแผนพรายกุมาร ด้วยความใจจดใจจ่อ โดยคณะศิษย์หลวงพ่อเชย สรุปถึงการสั่งจองที่หมดในเวลารวดเร็วจำนวน เก้าสิบเก้า องค์ และได้จบลง
นี่อะสิพี่สาวโทรไปบอกเพิ่งรู้ มาอย่างไกลเสียใจ พ่อเชยเออหลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่หลวงพ่อเชยอ่ะ
ผมทีมงานมั่งมีทรัพย์นะครับ ก็ได้จัดทำพระขุนแผนพิมพ์เล็กหลวงพ่อเชยนะครับ เราจะใช้ชื่อว่าขุนแผนพายกุมารนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ก็วันนี้เป็นพิธีกดนำฤกษ์นะครับจำนวน เก้าสิบเก้า องค์นะครับ ก็จะนิมนต์หลวงพ่อกดที่เต็นท์นะครับ ก็มีประชาชนมาเข้าจองกันหมดนะ หมดหมดครับจำนวน
ไม่พอ
ไม่พอครับไม่พอไม่พอกับจำนวนพระเราก็ทำให้พิเศษจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกรุดมวลสารต่างๆนานานะครับ คนที่พลาดจากนำฤกษ์นะครับ เรามีลุ้นลุ้นเนื้อนะครับลุ้นละหนึ่งร้อยบาทให้ให้จองนะครับ ก็วันนี้ที่ที่วัดก็ยังมีอยู่จำนวนหนึ่งแต่เหลือไม่เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าที่วัดไม่ได้มาก็ดูในกลุ่มชมรมศิษย์หลวงพ่อเชยวัดกระเฉดได้นะครับ
ใบจองวัดก็เป็นไปตามกลไกของตลาดไปแล้วครับ
ครับ ครับอ่าก็มีพวกเนื้อกายศาสตร์ที่เปิดจองสี่ร้อยตอนนี้ก็เจ็ดร้อย แปดร้อย พันแล้วครับตอนนี้รายการลุ้นพิเศษอ่ารายการลุ้นพิเศษเราจะมีก้นคกเราทำทั้งหมดเนี่ยหกสิบ หกหก
ห้า
หกสิบห้าลังหกสิบหกหกหกพันห้าร้อยองค์เราจะมีตะกรุดทองคำให้ลุ้นยี่สิบองค์เป็นเนื้อก้นคกนะครับ
ทองคำหน้า
ส่วนคนที่จองลังหนึ่งลังละหนึ่งหมื่นบาท จะได้เนื้อก้นคกตะกรุดทองคำหน้าหนึ่งองค์แถมฟรีๆเลยหนึ่งองค์ไม่รวมในลังนี้นะครับ อ่าถ้าถ้าได้ร้อยหนึ่งองค์นะครับกำหนดการพุทธาภิเษกวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับหกสามนะครับก็เวลา
บ่าย
คร่าวๆประมาณบ่าย
สามจุดหนึ่งเก้านะฮะ
อ่าประมาณบ่ายโมงสิบเก้านาทีนะครับก็จะมีเกจินะเกจิเราระบุได้เลยนะก็จะมีหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดเรานะครับหลวงพ่อทองสุขอันนี้ที่ยืนฎีกาแล้วนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดหนองคอ หลวง
หลวงปู่เปลววัดเจ็ดเนิน
หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลุงเนิน
พระอาจารย์บุญธรรม
ไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้
จาก
ไม่รับ
พุทธอุทยานสักแก้ว
พระพระปฏิบัตินะครับจะเป็นพระปฏิบัติ
หลวงพี่ผู้ชงวัดหนองพังงาย
อ่าลูกศิษย์
นิสิตเอกของหลวงพ่อสาคร
ครับ แล้วก็จะมีหลวงหลวงพ่อ
พอบุญสมสมาจโลที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทอง
บุญสมอ่า ครับเออตำนานสายเหนียวของชลบุรีนะครับ
อาจารย์พิเชษสำนักสงฆ์เขาจันทร์
อ่าเป็นพระถ้ำ
ซึ่งท่านจำพรรษาอยู่ในถ้ำอย่างเดียว
ถ้ำครับ
ซึ่งเป็นสมาธิธรรมของพระอาจารย์เชยซึ่งท่านเราเล่นนิมนต์ท่านมาแล้วขนาด ท่านเนี่ยจะอาศัยอยู่ในถ้ำที่จันทบุรีแก่งหางแมว
ครับ
นะครับทั้งเจ็ดรูปเนี่ยเป็น
ก็ เกจิเจ็ดรูปครับทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับบวงสรวงพราหมณ์ตามประเพณีทุกอย่างครับผมขอขอบคุณ พวกพี่น้องบริเวณวัด นอกวัดและต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีนะครับก็ที่ได้สั่งจองชุดนี้มานะครับแล้วก็สนับสนุนทุกๆรุ่นของที่กลุ่มมั่งมีทรัพย์ทำนะครับเงินรายได้ก็เราก็ถวายหลวงพ่อเชยบูรณะปฏิสังขรณ์ในในในวัดนะครับซ่อมแซมต่างๆนานานะครับผลงานของพวกเราก็มีมา ชัดเจนอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องของวัดกระเฉดนะครับเช่นที่ทำขุนแผนใหญ่ไปก็ได้ได้สร้างปูกระเบื้องรอบรอบรอบเมนนะครับแล้วก็เราสร้างอะไรก็ถวายพัดลมอะไรพวกนี้นะครับก็ถวายเงินถวายพระ
รูปหล่อ
อ่าแล้วก็ทำรูปหล่อหลวงพ่อชื่นเป็นหุ่นขี้ผึ้งองค์หนึ่งในนู้นเดี๋ยวถ้ามีก็ของเราชัดเจนนะครับถวายจริงนะครับสร้างจริงถวายจริงนะครับ ครับขอบคุณครับ
มากครับ หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา